แจมคือว่อนมากแจมคือตลกมาก
ตอนแรก
อยู่ยงคงกระพันเลยค่ะ
หน้าหนูเหมือนหนังช้างเลย
พิงเลตวาดรูปสวยมาก เยี่ยม the best มาก
หนูจะสระแค่กลางหัวถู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 เอาน้ำกวัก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 
ซื้อเยอะขนาดเนี้ยจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ ไม่อันนี้เราอยาก
ไม่แจมเขาให้พูดคนละอย่าง
ไม่อันนี้เราขอพูด
หนูจะพูด
สวัสดีค่ะ
พิกเล็ตค่ะ
แจมค่ะ
เนยค่ะ
ปีใหม่แล้วเนาะเรามา recap ก่อนดีกว่าเนาะว่า Best of 2020 ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
เริ่มจากหมวดหมู่สกินแคร์ค่ะ สกินแคร์ของแจมนะคะ เป็น The Best ตลอดทั้งปี 2020 ก็คือ Clinique ค่ะ เป็น item ที่ดีมาก ๆ เลย เพราะว่าแบบ texture ดี
อ๋อ
แล้วก็ทาแล้วก็แบบดีมากเขาอ่ะมีให้เราสามารถผสม
อ๋อตัวที่เป็น custom ใช่ปะ
ใช่ เป็นทั้งหน้าแห้งผสมมีสิวหรือเราต้องการเน้นเรื่องริ้วรอยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ของแจมเนี่ยใช้เป็นตัวที่เป็นเหมือนมอยเจอไรเซอร์แบบ pure ๆเลย อันเนี้ยคือแบบดีมากๆเลยนะคะ
อ๋อ
ใช้มาตลอดจนถึงตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ ยกให้เป็น The best skincare ของแจมเลย
ของเนยเนยชอบของ Yves Rocher ค่ะ Shower Gel กับแบบยาสระผมที่เป็น concentrate เจ๋งมากในความรู้สึกของเนยนะ ขวดเล็กแค่นี้
ขวดมันเล็กมาก
แต่ว่ามันสามารถใช้ได้แบบเยอะมากบีบออกมาเท่าเม็ดถั่ว แล้วเราสามารถสระผมอาบน้ำได้ทั้งตัวเลยแจมคือว่อนมากแจมคือตลกมาก ขอเล่าเนยกับแจมไปดำน้ำใช่ไหมแล้วก็ไป liveaboard แล้วแจมก็พกขวดเนี้ยมา เขาเข้าใจผิดอะบีบเข้ามาเท่านี้ฝ่ามือแล้วก็บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยของ Yves Rocher ใช้แล้วแบบฟองเยอะมากบอกแจมมันก็เยอะสิเพราะว่าเขาให้ใช้แค่เท่าเม็ดถั่วเองเธอ
แล้วหนูบอกพี่แจมพี่แจมยี่ห้อนี้เนี่ยฟองมันเยอะมากเลยเนาะจมอยู่ในฟองตาย
ใช่เหมือนจมอยู่ในฟอง
ชมสิอ่านหนังสือบนขวดบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่าน
ทุกคนคะอ่านหนังสือคือสิ่งที่ดีหัดอ่านบ้าง
ไม่รู้ ไม่ได้อ่าน
เบื่อคือที่เขาทำเป็นตัว concentrate อย่างนั้นนะเพราะว่าเขาต้องการที่จะลดปริมาณการผลิตขวดเราชอบนะ เพราะว่าขวดเขาก็เป็นขวดที่ย่อยสลายได้ การที่เราผลิตแชมพูหรืออะไรที่เราสามารถใช้ได้เยอะๆในปริมาณที่มันน้อยมันก็คือดีอะ
เรายังต้องพูดอีกไหมยาวไปปะ
เอ้ยนี่เรามีอีกอันนึงลืมบอก ไม่
ไม่แจมเขาให้พูดคนละอย่าง
อันนี้เราอยาก ไม่อันนี้เราขอพูด
หนูจะพูดถึงสบู่ที่เอาไว้ถูหัว
แชมพูบาร์พูดดิก็เธอบอกเธอจะไม่พูดอ่ะ พูดดิ
เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะ ก็คือจะเป็นแบบสบู่อ่ะ
เขาเรียกว่าแชมพูบาร์
จะเป็นสบู่ก้อนแบบนี้เลยเวลาที่เราไม่ได้สระผมใช่ไหมหนูจะสระแค่กลางหัวเพราะหัวมันใช่ปะเราจะเอาสบู่เนี้ยวางไว้แล้วก็ถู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 เอาน้ำกวัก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 มันคือดีมากเพราะว่ามันเป็นก้อนอะฟองเยอะมากด้วยแล้วก็หอมแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่รักโลกเหมือนกันค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเซรั่มทาหน้านะคะ ลังโค มที่เป็นรุ่น Genifique คือเนยรู้สึกว่ามันดีมาก ถ้าเป็นตอนสมัยวัยรุ่นใช้อาจจะไม่รู้สึก แต่พอตอนช่วงหลังเนี่ยพอเราเริ่มมีอายุเยอะ พอเราใช้พวกเซรั่มแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าความแตกต่างมันมีจริง ริ้วรอยมันดีหน้าเวลาพอนอนตื่นเช้ามารู้สึกว่ามันมีความเต่งตึงใช้แล้วก็ไม่แพ้แล้วก็ไม่เป็นสิว แล้วก็ไม่เป็นผดไม่เป็นผื่นไม่แดงเลยขวดนี้ดีมาก อาจจะแพงนิดนึงแต่ดีดี
เมคอัพที่แจมชอบมากเลยนะคะ ก็คือลิปสติกของเดียดาเลียนะคะ มันเป็นเครื่องสำอางวีแกนที่ทาแล้วลิปสติกอยู่ติดทั้งวันแจมทาไปดำน้ำขึ้นมาจากน้ำปากยังแดงอยู่เลยอะดีมากๆเลยนะคะ อยู่ยงคงกระพันเลยค่ะ เยี่ยม the best มาก
ของ Piglet นะคะ เป็นของแบบ Drunk Elephant Skincare ของ USA เขาให้มาหลายตัวมากที่อยากจะแนะนำทุกคนเพราะว่าแพ็กเกจน่ารัก <laughs> คือส่วนผสมของแต่ละตัวส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากธรรมชาติไม่แต่งกลิ่นแต่งสีเลย เขาค่อนข้างใช้อะไรที่ธรรมชาติออร์แกนิกมากๆ
อ๋อ
ตัวที่พิกเล็ตชอบที่สุดก็จะเป็นขวดสีเหลืองๆเล็กๆ คือพิกเล็ตเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆ คือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาอาจจะรู้สึกมันๆเกินไปสำหรับเขา เมื่อคืนเนี้ยเพิ่งลองใช้ดู พอใช้เสร็จปุ๊บอ่ะมันสมานติดกันเลยอ่ะ หลังจากที่หน้ามันแห้งมากแล้วมันกรอบมากๆเลย หน้าหนูเหมือนหนังช้างเลย <laughs> เมื่อวันก่อนหน้ามันแห้งมาก
พี่จับหน้าหนูสิผิวสากมาเลยรู้ป่ะหนังของปลาฉลามใครเคยไปจับผิวปลาฉลามในอควาเรียมป่ะลองสากมากสากมาก
ดูวันนี้ดิเพิ่งใช้เมื่อคืนอ่ะ มันดีไปเลยอ่ะ
อ๋อ
เห็นนะ
เออเออเออ
ของคู่ใจชีวิตเราอะคะหนังยางมัดผมค่ะ เป็นคนแบบเดี๋ยวก็อยากมัดผมเดี๋ยวก็อยากปล่อยผมอะไรเงี้ยแล้วก็เนยชอบพกหนังยางไว้เผื่อทุกๆคนสมมติแจมเงี้ยเอาละเนยมียางมัดผมปะอ๋อเรามีสักพักพี่เนยพี่เนยพี่เนยมีนางผมไหมเรามีอยู่กับเพื่อนมึงมึงมึงมียางมัดผมปะอ๋อกูมียางมัดผม
แล้วมัน 2020ยังไงก็พกมาแต่เกิดละ
<laughs>
มีปิ้นหมีค่ะ
เครื่องปริ้น
เครื่องปริ้นพกพา
ปิ้นหมีเนี่ยมันเอาไว้สำหรับเวลาเราส่งพัสดุ เราก็จะได้ไม่ต้องใช้ปากกาอีกต่อไป พิมพ์พิมพ์พิมพ์ทุกอย่างลงไปในแอปเลย แล้วเราก็กดตีดแล้วมันก็พรึดแล้วก็ฉีกเหมือนร้านค้าเลยอะมันไม่ต้องใช้หมึก แล้วเราสามารถเปลี่ยนกระดาษได้ตามที่เราอยากให้เป็นสติกเกอร์ กระดาษสติกเกอร์หรือกระดาษอะไรก็แล้วแต่ ปิ้นหมีก็เลยเป็น the best ใน 2020 ของพิกเลตตอนนี้ค่ะ
<laughs> The best ของแจมปีนี้คือการช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ แจมช้อปปิ้งทุกอย่างในออนไลน์หมดเลย มีหลายเว็บมาก Sephora เข้า Shopee เข้า Lazada เข้า H&M แล้วก็ Uniqlo ซื้อตั้งแต่ถุงพลาสติก แจมชอบเอาเงินใส่ถุงพลาสติก ไม่ชอบใช้กระเป๋าตังค์เป็นพวกถุงซิปล็อก แล้วก็ซื้อปากกา ซื้อต่างหู ซื้อเสื้อผ้า ซื้ออุปกรณ์ดำน้ำ เยี่ยมส่งตรงถึงบ้านคุณ ซื้อเยอะขนาดเนี้ยจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ
Best Game Planet Zoo ยังคงอยู่ในอันดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้ของปี 2020 เพราะว่าตอนหลังเนี่ยมันมีเป็น Aquatic World แล้วอ่ะ จะแบบว่าเป็นสัตว์น้ำแล้วในปีนี้ก็จะมีเพนกวินเพิ่มเข้ามา
เหรอ
แล้วก็มีตัวนาค
ขอบคุณเกม Planet Zoo <laughs> ที่ทำให้พิกเลตได้เปิดโลกเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา พิกเลตไม่กล้าเจอสัตว์ของจริง พิกเลตสามารถพบสัตว์ทุกอย่างทุกทวีป ทุกประเทศที่อยู่บนโลกนี้ได้นะคะ ผ่านทาง Planet Zoo เวลาเล่นชอบอะไรรู้ป่ะ แกมดูเพนกวินของหนูจินี่ดูก้นมันสิ
เพนกิ้ง
มันขี้ด้วย กินน้ำด้วย น้องอ่ะเขาเรียนรู้ทั้งชื่อทั่วไปแล้วชื่อวิทยาศาสตร์ ตอนนี้น้องฉลาดมาก ขอแนะนำ The Adventure of Sabrina นะคะ สนุกมาก นางเอกหน้าตาน่ารักมากเลย มีคู่จิ้นในนั้นเยอะแยะเลย เป็นแนวแบบว่าแม่มด Teen Age ให้ทุกคนลองไปดูนะคะ ใครที่ชอบแบบสายฝรั่งฝรั่ง มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะใน Netflix เป็น Original Netflix เหมือนกันที่แบบแจมชอบมากๆ ก็คือ Snowpiercer นะคะ ไปติดตามกันนะคะอันนี้เป็นแนวแบบว่าตื่นเต้นลุ้นระทึก เราจะมีชีวิตอยู่ในขณะที่โลกเย็นเยือกแข็งเนี่ยเราอยู่ไม่ได้ เราต้องอยู่แค่ในรถไฟเท่านั้นทำยังไง ไปติดตามกันได้ค่ะ แจมเป็นคนชอบดูซีรีส์เกาหลีที่เป็นสายโลกแฟนตาซี หรืออะไรที่มันไม่ค่อยมีอยู่จริงนะคะ ก็จะชอบดูเรื่อง Stranger from Hell นะคะ อันนี้สนุกมาก อันนี้มันทำมาจากการ์ตูนเป็นมังงะของเกาหลีเรียกว่ามันฮวา สนุกมาก แอบคุยโทรศัพท์
พอดีหนูถ่าย YouTube อยู่อะค่ะ <laughs> ทำเลสิก ที่หนูชอบเลยนะคะ Alice in Borderland ได้ดูหรือยัง
อันนี้ก็มาจากในมังงะ
คือชอบเพราะว่าไม่เหมือนซีรีส์ญี่ปุ่นทั่วไป มันค่อนข้างดูฝรั่งขึ้นแล้วดูอินเตอร์ขึ้น แล้วก็การเล่นกล้องของเขาคือดีมาก เลยชอบรู้สึกว่าแบบเออสนุกมากอะไรเงี้ย
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นซีรีส์เกาหลีอันนี้ก็มาจากในมันวาเหมือนกัน ชื่อว่าเรื่องอะไรนะที่มันเป็นปีศาจ อ๋อ Sweet Home สนุกมากเลยค่ะเรื่องนี้นะคะ
Sweet Home ของเกาหลี
ถ้าใครดูแล้วแบบชอบหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ให้ไปอ่านในเวอร์ชั่นการ์ตูนนะคะ เพราะว่าในเวอร์ชันการ์ตูนสนุกกว่า ต่อไปนะคะเราจะถัดเป็นหมวดหมู่เทคโนโลยีค่ะ
ของเนยสำหรับปีนี้มันก็คือ AirPods นะคะ สิ่งที่มหัศจรรย์นอกเหนือจากการที่เราไว้ฟังเพลงแล้วนั้นก็คือเวลามีคนข้างๆกรนเสียงดัง มันสามารถ noise cancelling ได้ กด noise cancelling ไปแล้วก็นอนไปเลยก็เลยรู้สึก
นี่พูดถึงใครเนี่ย
ฮะ
พูดถึงพี่ฤทธิ์แน่เลย
ใช่พูดถึงแฟน เพราะว่าแฟนนอนกรนเสียงดัง มันหนวกหูไง
ไม่เป็นไรใจเย็นๆไปต่อ
iPad Pro ค่ะ ซื้อมาเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นที่ได้ AirPods เหมือนกัน ที่ชอบเลยอะค่ะ ไม่ได้เอามาเล่นเกมหรือทำอะไรเลย เอามาวาดรูป เห็นว่ามีแอปที่ชื่อว่า Procreate คือดีมาก รู้สึกว่าวาดรูปเราเหมือนเราวาดบนกระดาษเลย โควิดอะเนาะ เราก็เลยหารายได้เสริมโดยการวาดรูปขาย
พิงเลตวาดรูปสวยมาก
ไม่สวยเลย ตามดูได้ใน IG
ชาลาดาแกลเลอรี่
ชาลาดาแกลเลอรี่นะคะ
สำหรับของแจมนะคะ เทคโนโลยีไม่มี <laughs> เป็นคนไม่ gadget จบ แจมกับพิกเลตเกลียดมาก ก็คือเนยเรียนเต้นทุกวัน เนยไปเรียนเต้น contemporary นะคะ ไม่ว่างเลยเต้นจนกระดูกนิ้วเท้าหลุดอะเอาเงี้ย
ก็มันว่างไงมันไม่มีอะไรทำก็อยากจะแบบออกกำลังกายแล้วก็อยากจะเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเต้นแบบอีกแนวนึงที่เนยไม่เคยเต้นอุบิเหตุนิดหน่อยก็เลยกระดูกนิ้วเคลื่อนนะคะ
คือเขาไปทัวร์ทำบุญแบบหลายๆวัดมาแล้วหมอบอกว่าไม่ให้ใช้เท้าแล้วเนยก็เดินทั้งวันเลยปรากฏว่าจากที่มันเคลื่อนกลายเป็นทั้งหลุดและก็แตก <laughs> หมอบอกถ้าไม่ดีขึ้นต้องผ่าออกเย้2020ของเนย
ดีมาก
พิกเลตเขาประทับใจที่ไปไอ้นี่มากเลย
มาเล่นเกมมาริโอค่ะปาร์ตี้ของพี่ป๊อปเป็น Best of 2020
020ของพิกเลตกลับมาจากปาร์ตี้มาริโอวันนั้นเธอไม่หยุดอ่ะ
อยากจัดปาร์ตี้แบบนั้นบ้างชอบ ตอนปีใหม่นี้ก็คือแบบพี่ป๊อปจัดไม่น่า
อยากจะไป
จบไปแล้วนะคะกับ Best 2020 ที่ผ่านมาสำหรับใครนะคะ มี item อะไรเด็ดๆ สามารถเขียนที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าโอ้อันนี้เป็น best item ของหนูเองค่ะ หรือมีอะไรเด็ดๆ แนะนำเรานะคะ ก็สามารถเขียนลงมาข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง subscribe พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่คลิปอะไรออกมาเนี่ย เราจะได้เห็นนะคะว่าโอ้คลิป jnp 3 คนมาแล้ว ตั้งเตือนเอาไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ